สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เมนูยำรวมครับผม ขั้นตอนปั้นน้ำยำไม่ได้ถ่ายครับ พอดียุ่งอยู่ครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็วิธียำเครื่องไม่มีอะไรมากครับ เครื่องยำมีหมูยอ มีไส้กรอก มีลูกชิ้นปลา แล้วก็เห็ด ก็เครื่องยำไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ใส่หมูสับด้วยครับ มีแครอท มีหอมใหญ่ มีต้นหอมตั้งโอครับ นี่แหละ ก็ใส่น้ำยำไปเลยครับ ก็คลุก แค่นี้ก็คลุกให้เข้ากันครับ คลุกให้เข้ากันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ อย่าลืมไลค์คอมเมนต์ให้เยอะๆด้วยนะครับ แชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เมนูยำรวมครับผม ขั้นตอนปั้นน้ำยำไม่ได้ถ่ายครับ พอดียุ่งอยู่ครับ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ก็วิธียำเครื่องไม่มีอะไรมากครับ เครื่องยำมีหมูยอ มีไส้กรอก มีลูกชิ้นปลา แล้วก็เห็ด ก็เครื่องยำไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ใส่หมูสับด้วยครับ มีแครอท มีหอมใหญ่ มีต้นหอมตั้งโอครับ นี่แหละ ก็ใส่น้ำยำไปเลยครับ ก็คลุก แค่นี้ก็คลุกให้เข้ากันครับ คลุกให้เข้ากันก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นไงครับ อย่าลืมไลค์คอมเมนต์ให้เยอะๆด้วยนะครับ แชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับพี่น้อง